ខ្ញុំបានឃើញបងពីសងខាងពីលើពីក្រោមប៉ុន្តែគឺជាសេចក្តី
หลังจากที่ผมได้เดินชม 2 ตึกไปแล้ว ก่อนที่จะไปตึก C ผมก็ได้มีโอกาสได้พบกับบุคคลที่เมื่อครั้งในอดีตเป็นนักโทษอยู่ที่คุกแห่งนี้ครับ ถือว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่โชคดีเอามากๆเลยครับ ที่สามารถรอดพ้นจากขุมนรกแห่งนี้ แต่น่าเสียดายครับที่ผมไม่มีโอกาสไปพูดคุยกับเขา แต่ถ้าใครมาเนี่ยก็อย่าลืมมาเที่ยวแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับเขาดูนะครับ มาในส่วนของตึก C กันบ้างครับ ตึกแห่งนี้อาจจะเป็นตึกที่คุมนักโทษได้ทรมานที่สุดก็ว่าได้ครับ ลองคิดดูสิครับ ห้องเรียนขนาดใหญ่ แต่ถูกดัดแปลงด้วยอิฐ แล้วก็แบ่งเป็นห้องๆ ในความมืดมิด อากาศถ่ายเทน้อย ผมแค่เข้าไปแวบเดียว ก็ต้องขอตัวออกมาเลยครับ เพราะว่าทรมานมากๆจริงๆ และที่สำคัญตึกแห่งนี้ยังคงเหลือซากของรั้วลวดหนามที่แหลมคมเอาไว้กันไม่ให้นักโทษหนี แต่พูดจริงๆนะ ก็คงไม่มีใครหนีได้แน่ๆครับ เพราะว่าแค่เข้าไปอยู่ข้างในก็ออกไม่ได้แล้วล่ะครับ และมาในส่วนตึกสุดท้ายที่นี่เขาได้จัดไว้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บเครื่องมือไว้ใช้สำหรับทรมานนักโทษครับ และยังมีภาพวาดที่สะท้อนให้เห็นภาพอันน่าสะพรึงของเหตุการณ์ในคุกแห่งนี้ให้เราได้ศึกษากันด้วยครับ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนในที่นี้จะถูกทรมานหรือถูกสังหารที่นี่หมดนะครับ เพราะที่ต่อไปที่จะพาไปนั้นเป็นสถานที่ที่อยู่ในความทรงจำที่ไม่อยากจดจำของชาวกัมพูชาครับ เพราะถือว่าที่นี่อาจจะเป็นสถานที่ที่เหยื่อสงครามจำนวนมาก มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เป็นสถานที่สุดท้ายของลมหายใจของพวกเขา สถานที่ต่อมาเราพาออกมานอกเมืองประมาณ 15 กิโลทางทิศตะวันตกครับ ที่แห่งนี้อาจจะดูผิวเผินว่าเป็นทุ่งนาธรรมดา แต่แท้จริงแล้วที่แห่งนี้คือสถานที่ฝังศพของผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกเขมรแดงสังหาร นั่นก็คือทุ่งสังหารเจียงเอ็กครับ ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเรียกว่าศูนย์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจียงเอ็กครับหรือว่าที่คนจะใช้คำว่าทุ่งสังหารเจียงเอ็กครับซึ่งเป็นหนึ่งใน300ทุ่งสังหารนะฮะทั่วประเทศกัมพูชาเลยครับซึ่งอันนี้เนี่ยทุ่งสังหารเจียงเอ็กก็เรียกได้ว่าได้รับความสนใจมากนะฮะแล้วก็ได้รับการเยี่ยมชมจากหลายๆคนครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ฝังนะฮะแล้วก็ที่ฆ่าสังหารของคนบริสุทธิ์กว่า 20,000 ชีวิตครับจากทั้งหมด2 ล้านชีวิตครับโอ้โห พูดแล้วเป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากนะใครที่อยากเดินทางมาที่ทุ่งสังหารเจียงเอ็กนะฮะก็มาได้เลยครับทุกวันเปิดตั้งแต่ 7:30 นตอนเช้าจนถึง 5:30 นเลยนะฮะแล้วก็มีค่าเข้า 6 เหรียญอย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็จะมี audio tour ครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ใช้งานได้ดีมากเพราะว่าทุ่งสังหารเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วเขาก็แบ่งเป็นบริเวณจุดสำคัญซึ่งเราสามารถกดปุ่มแล้วก็เลือกฟังได้ทบทวนเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะฮะแล้วก็มีอยู่10ภาษาด้วยกันครับแล้วก็คนไทยเนี่ยมาไม่ต้องห่วงเลยฮะมีภาษาไทยด้วยนะครับและที่ผมยืนตรงนี้ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของทัวร์ในครั้งนี้แต่มันคือจุดจบของหลายๆชีวิตในช่วงเวลาที่โหดร้ายในครั้งนั้นครับ โดยแต่ละจุดของทุ่งสังหารแห่งนี้ก็จะแบ่งเป็นหลายๆจุดครับ การเที่ยวที่นี่ไม่ยากเลยครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นละครับเพียงแค่คุณเดินตามจุดแล้วกดเลขบนเครื่องคุณก็จะได้รับฟังเหตุการณ์อันโหดร้ายที่เกิดขึ้นเลยครับ ผมขอแนะนำว่าให้ลองหลับตาและจินตนาการดูครับ นี่ก็เป็นจุดที่2ครับซึ่งด้านหลังเนี่ยอาจจะเห็นต้นไม้หลายคนคิดว่าเป็นต้นไม้ปกติธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอดีตครับต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเป็นที่จอดรถของรถบรรทุกนะฮะที่นำชีวิตหลายชีวิตเลยครับมาจากคุกตัวสเลงนะฮะหรือว่าคุก S21 เนี่ยมาสังหารครับ หลังจากทรมานผู้เคราะห์ร้ายที่ค่ายกักกัน S21 แล้วนั้น ก็นำมาสังหารที่นี่เป็นเวลา 3 ปี 8 เดือน 20 วันที่เขมรแดงครองอำนาจครับ ได้ทำการล้างเผ่าพันธุ์เพื่อนร่วมชาติชาวเขมรด้วยกัน สาเหตุที่ชาวเขมรแดงฆ่าคนเขมรด้วยกัน เป็นเพราะเขมรแดงมีความเชื่อว่าการขจัดชนชั้น ปัญญาชนในเขมรให้หมดสิ้นไป ให้เป็นสังคมเสรีภาพในระดับเดียวกันตามระบอบคอมมิวนิสต์ ส่วนกรรมวิธีในการฆ่าของเขมรแดงก็โหดจนไม่อาจคาดถึงเลยครับ นั่นก็คือ ให้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทุกคนขุดหลุมขนาดใหญ่ เตรียมฝังตัวเอง หลังจากนั้นก็ใช้จอบหรือว่าค้อนทุบหัวจนตายครับ เสร็จแล้วก็โยนลงหลุมภายในทุ่งสังหาร แต่ณที่แห่งนี้ถูกค้นพบประมาณ 20,000 กว่าศพจากหลาย ๆ ที่เป็นทุ่งสังหารในประเทศกัมพูชา โดยเราจะเห็นร่องรอยของหลุมฝังศพขนาดใหญ่มากมายหลายร้อยหลุม หัวกะโหลกที่ขุดมาได้นำมาบรรจุไว้ในสถูปตู้กระจกขนาดใหญ่ความสูงประมาณ 30 เมตร เรียงเป็นชั้นๆ